ปิ่งในวันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกแล้วก็ตั้งชื่อเลยนะคะ สูตรวันนี้เราจะเน้นแป้งบางไม่หนานุ่มฟูก็เลยจะไม่ใส่ยีสต์กันค่ะ นวดแป้งจนได้ที่แบ่งแป้งออกเป็นแปดส่วนแล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมนะ ใช้น้ำมันทาที่แป้งทั้งหมดนะคะ แล้วก็แรปหรือใช้ฝาครอบไว้นะ วันนี้เราแถมสูตรทำน้ำธัญพืชให้ด้วยนะ ทำจากมันม่วงแล้วก็มันเทียนนะคะ สำหรับเครื่องต้มแล้วก็ปั่นน้ำธัญพืชเนี่ยกาวปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ ส่วนสูตรการผัดไส้ก็ตามที่ระบุไว้ในคลิปเลยนะคะ ใบกุยช่ายหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมไข่สามฟอง แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำตามกาวทั้งหมดนะทุกคน ใครชอบที่จะปรุงใช้เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะ ก็สามารถที่จะปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ เมื่อไส้ได้ที่แล้วก็นำมาห่อกับแป้งนะ แรกๆอาจจะยากสักนิดนึง แต่ลูกที่สองลูกที่สามไปก็จะเริ่มชำนาญมากขึ้นนะ กดให้แบนๆแล้วก็นำไปทอดในกระทะเทฟลอนที่พ่นสเปรย์ไว้ด้วยน้ำมันพืชแล้วนะคะ อ่า ฝาครอบทิ้งไว้แบบนี้นะ รอดูเช็คให้ได้ที่นะ ทั้งสองด้านเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ แล้วก็ถ้าแป้งเริ่มใสก็แสดงว่าได้ที่แล้ว นำขึ้นพักไว้ดื่มกับน้ำธัญพืชที่ได้ที่พอดี สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ อุปกรณ์การทำครัวแล้วก็วัตถุดิบการทำขนมสามารถไปกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ